สวัสดีค่ะทั้ง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องน้ำด้วยค่ะเด้อ คลิปนี้เจ้ลำไยมาตามต่อแนวทางของปู่ตาผ้าขาวล่ะค่ะ แนวทางปู่ตาผ้าขาวงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เต็มๆเนาะค่ะเนาะก็สิเห็นนำกันอยู่ค่ะ คลิปช่วงเจ้ลำไยมาเอาก่อนหวยออก เมื่อใกล้หวยออกก็ว่าได้ล่ะค่ะกลางคืนช่วงกลางคืนเนาะมาขอปู่ จุดธูปขอพรปู่เพิ่น แต่ตามปกติทุกเช้าก็เอาอาหาร หวานข้าวมาส่งเพิ่นซุมื้อล่ะค่ะ บ่ว่าจะเป็นวันพระหรือบ่วันพระเนาะหาข้าวหาน้ำมาเลี้ยงปู่ตาผ้าขาวอยู่หน้าล่ะค่ะ ภูมิเจ้าที่อยู่ไฮ่อยู่หน้าค่ะ อยู่ไฮ่อยู่หน้าบ้าน ของพี่สาวล่ะค่ะ ที่ทาง ไฮ่หน้าสาโทตะมุ่นมั่งมรดกพ่อแม่เพิ่นหาไว้ให้พุ่นล่ะค่ะ ที่ตรงนี้กะ ตอนนี้ก็เป็นของพี่สาวเนาะค่ะเนาะผู้เพิ่นอยู่ไฮ่อยู่หน้าล่ะค่ะ เก๋ลำไยก็ได้เข้ามา หาอาหารหวานข้าวให้เพิ่นแทนพี่สาวค่ะ บางมื้อพี่สาวเพิ่นก็ออกมา หาให้ บางมื้อเพิ่นบ่ได้ออกมาเก๋ลำไยก็หาข้าวมาให้ปู่คือเก่าล่ะค่ะ ขอโชคขอหมานนำปู่ก็ได้เรื่อยอยู่ค่ะ ขอแต่ว่าขอเนาะค่ะเนาะขอ เพิ่นก็ให้เกลำไยกับพ่อได้น้ำปูอยู่ค่ะงวดที่แล้วไม่ไม่สดสดๆนี่ก็ได้น้ำปูอยู่ค่ะสี่ศูนย์ สี่ศูนย์ศูนย์สี่เลขถูกที่ปูให้ ก็จะเห็นคลิปอยู่เนาะค่ะเนาะเห็นคลิปที่เกลำไยได้ลงคลิปอยู่ค่ะ คลิปปู่ตาผ้าขาวค่ะย้อนเข้าไปเบิ้งอีกเทื่อนึงก็ได้ค่ะ ย้อนเข้าไปเบิ้งคลิปเก่าเนาะค่ะเนาะ งวด ที่แล้วเนี่ยแหละค่ะ ที่ผ่านมา ขอแนวทางนำปู่เลขธูปเพิ่นก็ให้ หนึ่งสี่ศูนย์ค่ะกลับไปซื้อ สี่หนึ่งสี่ศูนย์กลับไปกลับมากะ ได้นำเพิ่นเต็มๆล่ะค่ะ แต่ก็บ่ได้หลายดอกค่ะ ตามทุนเนาะค่ะเนาะตามทุนตามกำลัง ค่ะมื้อนี้เฮามาเบิ่งตัวเลขนำเพิ่นอีกค่ะมื้อนี้เกลำไยก็เอา อาหารหวานข้าวมาถวายเพิ่นล่ะค่ะ อาหารบ้านๆเฮาเนาะค่ะเนาะก็บ่มีหยังหลายค่ะ อาหารบ้านๆค่ะ มีลาบสุกลาบดิบค่ะ กินลาบค่ะมื้อนี้ปู่ให้ลาบแล้วให้โชคให้ลาบแล้วกินลาบค่ะ น้ำเปล่าน้ำ ของโปรดปู่ล่ะค่ะ เลขธูปก็ได้ขอเพิ่นล่ะค่ะกำลังใหม่ลงมาแล้วเนาะ ก็สิเป็นตัวใดเนาะเนี่ยเนาะ
ครับก็นี่ก็ได้มาฮอด บริเวณของปู่ตาผ้าขาวนะครับเด้อครับ
ค่ะ เลขก็เริ่มเริ่มลงมาได้ตัวหนึ่งแล้วค่ะ
ก็เป็นบริเวณของเพิ่นครับ ก็มีห้วยมีหองครับมีหนองคลองบึงไปครับ สำหรับ
เริ่มไหลไหลลงมาได้ตัวหนึ่งค่ะ เดี๋ยวรอให้เพิ่น
คือช่องเจ้ลำไยพารวยล่ะครับเพิ่นเบิ่งอยู่ตอนนี้เนาะครับเนาะครับ
รอให้ปู่ลงมา สันเขากินเขาเนาะค่ะเนาะปู่ตาผ้าขาวล่ะค่ะภูมิเจ้าที่เพิ่น
ติดตาม
ให้เพิ่นกินข้าวกินน้ำอิ่มๆเดี๋ยวให้โชคให้ลาภนำกันค่ะ
ตัวเลขมายังเนาะ
ขอแนวทางนะเพิ่นลงมาแล้วตัวหนึ่งเขาไปซ่องเบิ่งไปเพิ่นให้มาแล้วตัวหนึ่งไปเบิ่งดูมันตัวเดียวกันบ่
อ๋อลงมาแล้วติเอา เดี๋ยวเบิ่งน้ำต้นไม้ต้นไหนกันน้ำต้นโพดต้นให้ ครับเพิ่นก็สิให้เห็น
เอ้าเมื่อคืนนี่ก็ฝนตกแล้วบาดนี้ออกมาใหม่บาดนี้ตัวเลขใหม่งามๆบาดนี้ล่างสวยตัวเก่าออกไปแล้ว
งามๆเลยบัดนี้
ตัวใหม่ปู่สิเห็นตัวใดน้ออยู่ต้นโพงวดที่แล้วเพิ่นให้เห็นสามตัวเดียว ก็เลยได้ออกมาสามหนึ่งเนาะ ที่เกลำไยเห็นน่ะเลขสามตัวเดียวก็เป็นสามหนึ่งพอดีพอดีงวดวังหัน เลข
งวดที่แล้วติมื้อหัน
เอองวดวังหันเห็นเลขสามตัวเดียว
อ๋อเจเจลำไยเห็นสามติ
ก็เลยจับสามหนึ่งเข้าเต็มเต็มละซื้อแต่ว่าก็บ่ได้ลงในทางส่อง ก็เลยซื้อน้ำเพิ่นล่องเบิ่งกับเลขธูปเพิ่นล่ะค่ะ
อ๋อ เออ เลขตัวเพิ่น
หนึ่งสี่ศูนย์กับ
ได้เต็มเต็ม
กับไปซื้อล่องเบิ่งไว้น้ำเพิ่นดีคือเก่าล่ะขอเพิ่นแล้วก็ไปซื้อเนาะ
เออ เออ คำว่าได้เต็มเต็มนี่ก็
ก็เลยได้อยู่ค่ะ
บ่น้อยละครับ
ซื้อน้ำเพิ่นได้อยู่หนึ่งสี่ศูนย์สี่ก็ซื้อไปไม่สองตัวเท่านี้บ่หลายงวดที่แล้วเลขธูปเพิ่น หนึ่งสี่ศูนย์สี่จับเท่านี้แล้ว
ไปดูไปเบิ่งตัวเลขน้ำธูปกันนะโอ้เขาอาหารหวานข้าวของปู
เบิ่งอีกรอบนี่
คืออุดมสมบูรณ์แต่เนาะปีนี้แหมปูแหม มางามบ่เนาะปูบัดนี้
มื้อนี้
เลขสวยๆงามๆเด้อปูเด้อ
มื้อนี้เป็นมื้อเล่าวพร้อมได้เหมือนเอาไปเสี่ยงเล่าวเบิ่งก่อนก็ได้นี่
ครับเอาไปเสี่ยงเล่าเนาะครับเนาะ
เลขธูปเพิ่นนี่เอาไปจับเล่าวล่องเบิ่งรุ่นกันมื้อแรกนี่
ครับ อ๋อ
ลงมาแล้วตัวแรกนี่เป็นตัวใดลองเบิ่งตาก็บ่ได้เอาแว่นตามานำเป็นเลขหยัง เลขหกบ่
ไหนดู เบิ่งคักๆดู
เข้าไปเบิ่งไกลๆดู
ให้เบิ่งจังๆเบิ่งจักบาทดูจักงวดเบิ่งแหน่
เอาเลยเต็มๆเลยสามตัวแตกหลด
อืม ให้แต่ผู้เดียวเลยเถอะ
ขอ ขอปู
อ๋อ เป็นเลขหก
หก
เลขหกหัวขอดลงมาข้างล่างก็สิเป็นหกสองล่ะ
หกก็ หกกับเลขหยัง
คือว่าสิเป็นเลขสองล่ะอ่าสองอีหลีครับ
อ๋อ
สองอีหลีเนาะ
เมื่อคืนมาจุดนะช่วงกลางคืนเนี่ยก็สิเว้าให้ฟังช่วงกลางคืนเนาะ
อืม เออ
บ่มีลมจักเม็ดแต่ว่าอันนี้ปิว
โอ้อันนี้ปิว
ช่วงจุดธูปเนี่ยนี่ปิวดองแดงดองแดงก็แปลกอยู่เด้ เมื่อนั้นช่วงกลางคืนก็เลยว่า
อ๋อ อืม อันบักกะดิ่งนี่
ปู เออปูเพิ่นลงมาบ่ก็เลยเงยเบิ่งต้นไม้ก็บ่มีลม
อืม
เบิ่งธูปเบิ่งเทียนก็บ่ลมแต่ว่าอันนี้หมุนต้องแตงต้องแตงต้องแตงอยู่ก็เลยแปลกอยู่แต่ว่าตอนนั้นก็บ่เว้าดอกย่าน
เออ เออ
เพราะว่ามันเป็นกลางคืนเมื่อเฮามาจุดน่ะ
อ๋อมือเฮามาจุดติ
แม่นเมื่อเฮามาจุดที่หนึ่งสี่ศูนย์น่ะ
เออ หนึ่งสี่ศูนย์
อ่าก็ก็แปลกอยู่เด้ก็เป็นผู้เว้า
อ๋อเพิ่น อืมโอ้ยเว้ามาแล้วขนคิงลุก
ขอปู่บูชาเพิ่นล่ะก็เลยอันนี้ก็หมุนต้องแตงต้องแตงอยู่ก็เลยอั่น
อืม อืม
เงยเบิ่งใบไม้ก็บ่ติงเหลียวเบิ่งอันใดก็บ่มี
เงียบอีหลีเนาะมื้อนั้นเนาะเพราะว่าเงียบอีหลีเพราะว่ายุงกัดคัก
ลมก็บ่มีธูปเทียนก็ก็บ่พัดนะนะลมก็บ่พัด
เออ เออ
แต่ว่าอันนี้ติงก็เลยแปลกก็เลยว่าอันนี้มันก็หนักหนักมันคือแปลกเนาะก็คิดอยู่เด้
โอ้อะ ตัวกระดิ่งนี่ติ
แม่นอันนี้หมุนเลยแหละก็เลยว่าสิบอกกันเสี่ยงยาเบิ่งอยู่มันก็เลยย่านย่านตื่นนำกัน
อ๋อ ห่วยบ่ว่าแล้วเนาะสิแล่นเลยเหรอบัดนี้
ก็เลยก็เลยเงียบไว้นะก็เลยเงียบไว้ก็เลยว่าขอแนวทางเพิ่นแล้วก็เลยแล้ว
อืม อ่าอ่า
มานี่ก็เลยเอามาเว้าสู่ฟังนี่ล่ะอันนี้ล่ะแปลกอยู่
เออ อัน
ดิน
กระดิ่งนี่ติ
ลองดินแห้งพร้อมเด้
กระดิ่งที่แน่งๆนี่ติ
อ้าดินก็เลยว่ามันล่มบ่ก็
อ้าว
เงยเบิ่งอยู่ก็บ่ล่ม
บ่ไปหน้ามาหลังจากปู่บัดนี้ เป็นจังไดแน่เนาะ
ลงมา ลงมาได้จักโตละ
ได้ตัวได้หกมาตัวหนึ่งแล้วก็สองนั่นล่ะ
บ่ขยับไปก็น่าบ่นี่สิเบิ่งนำ อีกตัวหนึ่งบ่ทันได้ลงมาบ่
ยังบ่ทันเห็นอยู่
เดี๋ยวก็ลงกำลังลงกำลังแหลมแหลมมาหน่อยหนึ่งแล้ว แหลม เลขสองบ่ ปู่เพิ่นสิลงมาอยู่ดอกเพิ่นกินข้าวอยู่ กินข้าวกินน้ำอยู่ เบิ่งน้ำต้นโพธิ์ต้นหยังเห็นบ่มีบ่ หาเบิ่งอีกจักบาทกันนะขอ
บ่ทันได้เห็นอยู่
สิเห็นบ่น้อปู่สิให้บ่น้อมื้อนี้ ส่องเบิ่งหอมเก่านี่ล่ะเคยเบิ่งหอมนี่
มาแล้วครับ
เอาไปรูดหกนั่นล่ะเพราะว่า
เออรูดหกเลยเล่า
เห็นเห็นที่ต้นโพธิ์ต้นไห้นี่ก็เป็นหก
หกติ
แม่นมีแต่หกไหม
อ๋อมีตั้งหกเนาะ
มองไปก็มีแต่หก
อันนี้เพิ่นได้โชคได้ลาภ
ก็สิอยู่
มานำกันกับปู่เรื่อยๆ
หกแปดหกสี่
เออเอา
นี่นี่ละติดแต่หกแล้วเบิ่งแล้วมีแต่หก
เออติดตั้งหกติ
หกสี่หกแปดแล้วหกสอง
โอ้หกสอง
แม่นเป็นงองอนะงองอคือเลขแปดงองอคือเลขสอง ก็งองอคือเลขห้าเนาะห้ามันก็เลยอยู่นี่นะ
เออ อยู่ประมาณนี้เห็นบ่
แม่นเป็นงองอ
เอาครับเอาได้ไปนำกันแล้วเนาะครับเนาะครับ
ก็เลยสิว่าหกสี่ละไป
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ทางช่องก็สิได้ลาพี่และน้องนะครับ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดีมีแรงสุขสุขคนนะครับเด้อครับสุขๆมันๆลำๆรวยๆครับ
ค่ะ เจ้ลำไยเห็นอยู่ต้นโพของเพิ่นนี่
แปดหกนะครับเด้อครับ ลาครับ
เป็นหกสี่แล้วค่ะเด้อหกสี่ค่ะ
สวัสดีครับ
เห็นอยู่ต้นโพต้นให้นี่เห็นเป็นหกสี่แต่ว่าเลขธูปที่ได้ส่องนำกันเป็นหกสองเนาะค่ะเนาะ จังใดกะลองพิจารณาเบิ่งล่ะค่ะแนวทางตัวเลขกะ ความมักความชอบส่วนบุคคลค่ะพิจารณาเอาเนาะมื้อนี้เอาของมาไหว้ปู่ก็เลยขอแนวทางเพิ่นค่ะ หาเทียได้โชคได้หมานอีกรอบสองเนาะค่ะเนาะต่องวดของลาวพัฒนาล่ะค่ะ หรือจะเป็นรุ่นรัฐบาลก็ได้ค่ะมื้อนี้เจ้ลำไยบ่มีหยังหลาย ก็ได้พาเบิ่งเลขเบิ่งหวยแล้วเนาะงวดที่แล้วได้น้ำปูเต็มๆค่ะงวดนี้เพิ่นก็ให้เห็น ขึ้นมาเป็นหกสองค่ะ ต้นโพต้นให้เป็นหกสี่ค่ะ ที่เห็นตามสายตาเป็นหกสี่ค่ะ คลิปนี้กับว่ามีหยังหลายก็จะขอจบคลิปนี้ไปเพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนกะโศกๆมันๆน้ำกันสุปูสุคนค่ะ สวัสดีค่ะ